สวัสดีค่ะ พี่อุ้ยมาแล้ว รีวิวของกินจากจีน อี พี สาม สองสามสาม โอเค อี พี สาม วันนี้พี่อุ้ยจะพามากินนะนี่จะมาชิมวันนี้นะคะ อืม ให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นอ่าเว่ยหลงล่าเถียวนะคะ จะเป็นขนม จะเป็นขนมหม่าล่าเนาะ อ่า ตัว ตัวขนมเนี่ยทำมาจากเส้นบุกนะคะ งั้นเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ปีต้นกำเนิดมาจากมณฑลเหอหนานประเทศจีนนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นอ่าจะมีเป็นเส้นบุก เป็นแป้ง เป็นน้ำ เป็นเครื่องปรุงรส แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ จะมีทั้งหมดสามรส อ่า ก็จะมีเป็นรสหอมเผ็ด ซองสีชมพูนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่อุ้ยไม่ ไม่มีซองรสหอมเผ็ดมาเนาะ แล้วก็ตัวสีส้มนี้ สีส้มนี้ก็คือรสหม่าล่านะคะ แล้วก็มีเป็นสีเขียว สีเขียวตัวนี้คือรส อ่า รสเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด โอเค สีเขียวคือรสเปรี้ยวเผ็ดนะคะ อ่า พี่อุ้ยจะเริ่มจากเปรี้ยวเผ็ดก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้ากินหม่าล่าเดี๋ยวลิ้นจะชาก่อน โอเค มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ อยากรู้แล้วเป็นยังไง ทุกคนมันนิ่มๆอ่ะ มันเป็นนิ่มๆดุยๆอ่ะ เนี่ย ตัวซองเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ แกะแล้วนะ อันนี้มันเขาเรียก อ่า จะเป็นขนมทานเล่นนะคะ เป็นกลิ่นที่บอกไม่ถูก เทแล้วนะ เทแล้วนะจ๊ะ ดู จึ๊บ อุ๊ย ทุกคนมันเหมือนขนมเลยอะ คนดูมันเป็นเนี้ย เป็นขนมเหมือนปลาหมึกเลยอะ คนมันเหมือนปลาหมึกเลย เนี่ย อุ๊ย ขอโทษครับ พร้อมยัง กลืนน้ำลายรอเลยเนี่ย จะชิมแล้วนะ อืม คนมันจะกรุบกรุบอะ เหมือนปลากระพรุนเลย แต่ว่ามันจะออกเปรี้ยวอะ อ๋อ ก็มันเป็นรสเปรี้ยวเผ็ดนะ มันจะออก มันไม่เลี่ยนนะ มันออกเปรี้ยวๆ เดี๋ยวชิมอีกอันหนึ่ง รสชาติมันเหมือน มันเหมือนแมงกะพรุนอะแมงกะพรุนและ มีเป็นมะนาวนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็ ก็อร่อยอยู่นะ ก็ ก็อร่อยนะคะ ถ้า ถ้าคนชอบเนาะ เดี๋ยวชิมอีกอัน อืม ได้อยู่ แต่พี่อุ้ยเป็นคนไม่ชอบทานเปรี้ยวนะ พี่อุ้ยอาจจะไม่ ไม่ค่อยถูกกับรสนี้เท่าไหร่ เพราะพี่อุ้ยไม่ค่อยชอบทานเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ ต่อไปอันนี้ซอง ซองสีส้ม อันนี้เป็นรสหม่าล่าเนาะ โอเค พี่อุ้ยจะเทแล้วนะ เอาตัดไม่ขาดอีก ตึง มันก็จะเหมือนกันแหละ อุ๊ย มันก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะเป็นคนละรสชาติกัน หนึ่งซองได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
Wow.
อุ้ยจะชิมแล้วนะคะ อืม พี่อุ้ยว่ามันไม่ได้เปรี้ยวที่รส อ่า เปรี้ยวเผ็ดหรอก มันน่าจะเปรี้ยวที่ตัวบุกมันเนี่ย อันนี้ก็มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ แต่ว่าไม่ ไม่ได้เปรี้ยวเยอะนะ มันเป็นหม่าล่าที่ ที่ไม่เผ็ดอะ มันมีแค่กลิ่น พี่ว่ามันเป็น อ่า มีแค่กลิ่นหม่าล่าทุกคน แต่ว่า มันไม่ได้เผ็ดแบบลิ้นชาอะไรขนาดนั้นอะ ออกจืดด้วยซ้ำไปเนี่ย มันก็จะกรึบๆ ก็อร่อยอยู่นะ อ่า กินเล่น พี่อุ้ยว่าเพลิน เพลินนะเนี่ย กินทีหน้าเต็มจอเลย <laughs> ก็สรุปแล้วก็ มันจะออกรสเปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นเว่ยหลงล่าเถียวก็คือเป็นขนมเป็นของกินเล่นนะคะ ก็จะเป็นตัวเส้นบุก มันจะ มันจะคล้ายๆกับแมงกะพรุนเนาะ เฮ้ย แต่กินหลายๆชิ้น รู้สึกเริ่มชา ลิ้นเริ่มชาแล้วเนี่ย โอเคทุกคนแสดงว่ากินอันแรกอะ่ะ มันยังไม่ได้รสหม่าล่าเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกลิ้นชาแล้ว แต่มันไม่ได้เผ็ดนะ แต่มัน มันรสหม่าล่า มันชาหม่าล่าโอเคนะคะ ทุกคนสรุป อันนี้ก็ถือว่า อร่อยนะ แต่อ่ามันจะกรึบๆเวลาเคี้ยวมันจะกรึบๆหน่อย แต่ว่าพี่อุ้ยไม่ค่อยชอบทานเปรี้ยวเท่าไหร่ก็เลยยัง ยังไม่ ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะคะ ไว้อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะ ไปละค่ะ